สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมา รีวิว ของเล่นไอติมนะคะ นี่นะ แล้วก็นี่นะคะ เดี๋ยวก็เราจะมาเล่นให้ดูนะ นี่มันจริงๆมันจะเยอะกว่านี้นะคะ แต่เรายกตัวอย่างมาให้ดูนะ ก็ได้มาจากเพื่อนนะคะแลกของเล่นกันนะ ที่โรงเรียนตอนนี้ก็ไม่แลกกันแล้วนะคะ ก็ จะมาเล่นให้ดูนะ ก็อย่างเช่นเอาไอติมนี่นะ แล้วก็เดี๋ยวเอานี่มานะคะ แล้วก็อุ้ย ทำแบบนี้ค่ะ ไม่ต้องกดนะ แล้วก็เอาขึ้นมา แล้วก็เราจะสอนวิธีก่อนนะ เอากดลงไปนะคะ ไม่ต้องกดปุ่มนะ แล้วก็เอาขึ้นมา จะเห็นปุ่มสีขาวนะคะ แล้วก็ กดลงไป สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย